เราเราคือประสบการณ์ในชีวิตเราเจอคือว่าโบราณเขาว่าเจอศพแล้วต้องถอยออกไป ให้ออกจากบ้าน ถ้าไม่งั้น ยุ่งเราอ่ะ
เนี่ย
เขาจะล่อพันเราอ่ะ คุณต้องไปโอ้โห อันวันนั้นมันไม่ยังมันไม่ใช่หมูเราก็ว่าหมูไอ้หายลุงว่าหมู
เออดูว่าหมูหมูมั่งงัวมั่งอะไรมั่งผมดูในคลิปอ่ะ
เออบางคนไม่ใช่มั้งลุงน้อยศพนะอันเรื่องจริงๆอ่ะไอ้แชมป์อ่ะเด็กที่นั่นอ่ะ เรา มงคลจะมาตีสาม
อ่ะ
มงคลลุงน้อยส่งไอ้แฟชั่นให้ผมหน่อย โอ้ยหายส่งยังไงกูก็ส่งไม่เป็นอะไรของมึงวะเนี่ย
ส่ง location เอออ่ะ เออ
ไอ้แชมป์มันอยู่ตรงที่นั่นพอดีเด็กอยู่แล้วนะ
อ่ะ
ไอ้แชมป์มึงมาหากูหน่อยดิ ทำไมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมาส่งไอ้ไอ้อะไร เราชั่นเชิญเหี้ยอะไรเนี่ยมาหามันเหมือนมาไม่ถูกว่างั้นนะ
อ่ะ อ่ะ
อ่าได้ได้เดี๋ยวผมไปมันมาถึงประมาณสี่ทุ่มมันมาถึงก็บอกเลยบอกลุงน้อยเขาตายกันแปดวันยังไม่ได้เลยไอ้ลูกชายอยู่ท้ายบอกกูเจอแล้วบอกไอ้ชิบหายได้ถีบปากฉีกก็ท้ายเบ็ดเราไงพ่อไอ้บ้าน่ะมันถุงก่อนทีแหละ
เฮ้ย อ่ะ
เออไม่เชื่อตอนเช้าเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันเราก็ไม่ได้สนใจไม่ได้นึกอะไร พอ ไอ้มันมันมันความมันซวยเราหรือมันจะจะมันจะขึ้นบ้านมันเราไม่รู้ เนี่ยมันแง่อย่างเงี้ยไม่ปักอีตรงแง่ไอ้แง่มันตายนะเราไม่ปักไอ้หาน้ำไหลแรงข้ามโน่นเลย
อ่ะ
ข้ามไปฟากไปตักคันนั้นคันสุดท้ายคันเดียวมันก็ต้องปากตัวนี้ไป
อ่ะ
ใช่ไหมมันก็เห็นไอ้ชายบอกนั่นแหละพ่อศพ ไอ้ชิบหายถุง
แล้วมันเข้าไปอยู่ในเป็นเป็นพุ่มมั้ยเฮ้ย
เอ่อ ถุง พอข้ามเก็บเสร็จไปเก็บฝั่งโน้นติดเครื่องโอ้โห เป็นพันทีเห็นไหมนั่งติดไม่ติดเจ็บหาย
เห็นแล้วนั่งติด กระชากไปติดกระชากไปติดมันก็น่าคิดเหมือนกันนะของอะไรไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
โอ้โห
ดึงไม่ติดอ่ะ
ลูกชาย ลูกชายสองครั้ง เหนื่อยสองครั้ง
อ่ะ
เหนื่อยครั้งครั้งติดเหนื่อยหายมาดูอีกพ่อ ดูที่จิ๊บหายมึงจะกลับบ้านก็กลับที่ไม่กลับกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
อ่ะ
เราไอ้บ้ามึงมันบ้ากันหมดนะสองคนนะเราว่างั้น ใช่นะบางคนก็ใช่นะใช่นะอะไร พอครั้งที่สอง มันก็กลับไปติดอีกข้ามมาตรงนั้นน่ะก็ไปกลับไปติดกันก็ไม่ติดไม่ติดมากูเองมั่งกูก็เหนื่อยเรา พอเหนื่อย มากูไปดูไอ้จิ๊บหายมันเขาเรียกกูจะดูให้แน่ใจ ให้แน่ใจเอาพายชีวิตเลยเราอะเอาพายตี นั่งคิดไอ้ห่าหมูเนี่ยต้องมีสี่ขา
อ่ะ
งัวก็สี่ขา
อ่ะใช่
มันจะต้องกางก้าไปควีนควีนหาขาไม่เจอ หาขาไม่เจอคนก็ไม่มีขาเอ๊ะมันจะแขนอยู่ตรงไหนทีนี้ ก็เคียงนี้หัวเรือยังไม่พาเขาที่ก็หายก็ไปอีกงัดขาเลยเขาเนี่ย ขาขึ้นโผล่เลยเห็นขาเลยเขาเนี่ย แท้ๆมันผูกแขนอย่างนี้ มันเอาเสื้อผูกอย่างนี้
อ้าว
ผูกอย่างนี้นะเสร็จแล้วไอ้ไม้เสือกไปคล้องตรงเสื้อ
อ๋อ
เสื้อเสื้อในแขนแล้วหน้าอกมาเราเนี่ยนะมัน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 ล่องอย่างซะมันมาเอาตีนไปทางเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นนะทีนี้ก็มันมันก็เอาเสื้อเราเนี่ยเสื้อมันนะนะผูกแขนอย่างนี้แล้วมันก็เสือกมาลอยเสียบเข้ามาอย่างนี้
เออไปติด
อ่าไปติดแขนอยู่เราก็หาแขนไม่เจอไงแขนก็ไม่กลางหัวมันก็จมเออมันเห็นแต่ตรงตูดกับกระหลังเท่านั้นเองหัวมันก็จมลงไปแล้วมันจะขาดแล้ว
อยู่ พอควีนไปเจอขาเลย
มันจะขาดแล้วถ้าอยู่อีกสองวันก็ขาดแล้วเหี้ยกินหมดแล้ว ทีนี้ใช่มงคลโอ้โหทำไง
พอถอยมา พอถอยมาปุ๊บกระชากเรือติดเลย
ใช่มงคล ทำไงวะ แล้วบอกว่าเฮ้ยมงคลแจ้งตำรวจ ให้ไอ้แชมป์แจ้งตำรวจเราอย่าไปแจ้งไอ้ชิบหายเดี๋ยวเราเก็บเบ็ดไม่ทันเหลือเบ็ดอีกร้อยกว่าตัว เจ็บไหมล่ะ ไว้ถามคนแถวนั้นแถวนั้นก็ไม่รู้เรื่องจนว่าบอกเฮ้ยเจอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็บอกว่า ได้ได้ได้ผมผมปักหมุดไว้ให้นะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็หลับไปเดี๋ยวปั๊บเดียวยังไม่ถึงเบ็ดเลยอมรินทร์ทีวีมานะหาคนที่เจอก่อนบอกโอ้โหไม่อย่ามายุ่งเรื่องผมผมไม่เอาไม่เอาเกี่ยว
โอ้โห
ผมกูกลับบ้านมึงกลับบ้านก็กลับบ้านไปกูไม่เอากูจะไปเก็บเบ็ด
ใช่เดี๋ยวต้องเขาต้องมาถามต้องมาถามว่าไอ้ลุงไปเจออะไรยังไงวะเหมือนเราหากินงี้มัน
งั้นยุ่งเลย โอ้ย อืม
โอ้ ยุ่งยากเลยนะ
ยุ่งยากเลย โอ้อันนั้นมันคลิปแม่งมาไวที่ฝ่ายปึ้งปึ้งปึ้ง
โอ้โห
ยุ่งเลย
คลิปนั้นกระจายเลยนะ
สอง สองล้านกว่า
กระจายเลย ดูหัวเข้าดู ตอนนี้ก็ทำเป็นช่องช่องของลุงเองเลยสบายหน่อยตั้งกล้องตั้งอะไรไป
วันหลังก็ ไปกับลุงมาเลย
โอ้ยบายแล้วกลัวผี เราไม่เก่ง นี่ผมก็ว่าเพิ่งเริ่มทำนะมันไม่รู้ไปไหนก็ต้องสนุกทำไปตกเบ็ดตกปลาตกอะไรตามเรื่องตามราวไป
มัน
เสียวก็ไม่ดีไม่กิน
อย่างนี้มัน มันต้องพูดไป
ใช่
คนตกต้องพูดเก่ง
ใช่
เราต้องไปดู เราต้องไปดู แนวของ ผู้หญิงคนนั้นเด็กคนนั้น ที่ตกปลาทอด
อ่า
เราต้องดูตัวนั้นให้เก่งให้เก่งให้ขึ้นใจให้ได้ว่า คนตกต้องพูดเก่ง
ใช่
เราคนแนะว่าเออเราพูดยังไงคนพูดจะหมด หมดคำพูด
อืม
ไม่รู้จะพูดอะไรละคนพูดแต่มันไม่รู้จะพูดอะไรแต่เราต้องคือแนะไปว่าเราแนะเราก็ปิดกล้องแล้วก็แนะว่าเออพูดอย่างนั้นอย่างนั้นเราต้องแนะเข้าไป
อ่า ใช่
แล้วเขาจะพูดได้ไปอีกพักหนึ่งทีนี้มันหมดเขาเราจะพูดไปอีกพักแต่ถ้าทำอะไรต้องให้ได้ตัวนั้นให้ได้เพราะว่ามันจะขึ้น
อืม
นะขึ้น
แล้วแล้วยังยังลุงมันคนติดตามมันเยอะแล้วไงเพราะว่าไปคลิปนั้นมันแจ้งเกิดเลยใช่ป่ะ
อืม แยกเลย
ใครก็อยากดูติดตามโอ้โหรอไอ้ทำตัวให้สวยกันเลยเราที่แรกก็ไม่รู้เสียวดิ
เดี๋ยวเลยเรากลัวดิไม่หากินไม่ได้โอ้โหตรงเนี้ยของเนี้ยเฉพาะของเนี้ยผมเอาไปประมาณ สี่ห้าตัน
โอ้โห
ปลาขาวอ่ะ
อืม
ผมมาลงไงนะคือละร้อยกว่าโลสองร้อยโลเนี่ย
อืม
ลงเป็นไส้เดือนเนี่ยลงอย่างนี้ไป โอ้ยผมลงหลายปี เรียกว่าบางตัวเลยอ่ะห้าพันมันไม่ลงแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
คืนนึงอ่ะ
อืม
ปลาขาวตัวมันสวยโอ้โหปลาขาวทั้งนั้นอ่ะเนี่ยแถวนี้ ก็ผมมาลงอยู่ตลอด
ลุงเคยได้เยอะสุดมากสุดเลยนะคืนคืนหนึ่งมากสุดเลยเท่าไหร่
สี่หมื่นกว่าทั้งนั้น สี่หมื่นอันอันอันที่บางคนก็สี่หมื่นแปด
อืม
แล้วก็ไปสองลำก็สี่หมื่นห้าหมื่นอะไร
เงินเดือนมากพออีกเอ้ สบายใจเรานี่เป็นนายตัวเอง
ทีนี้มันก็ ไม่งานไปไปก็ได้ไปไปก็ได้แต่ไม่ไปแล้ว ยูทูบ มันจะมันจะต่ำมันจะด้อยถ้าเราขึ้นสูงเราต้องไปเรื่อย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 ตามตาม
มันก็ต้องทำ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 ไปเลย
ทำไปเรื่อยๆอะไรก็ต้องออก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  เราตกปลาไปก็ตกไป
แบบ
การพูดก่อนให้ดูบางคน การ การบึกบึนต้องให้ดูน้ำฝนคนดอย
น้ำฝนคนดอย
อ่ากดไปดูเลยน้ำฝนคนดอยมันทำครอบครอบครัวตอนนี้เงินเดือนมันแสนกว่าทำที่หลังอีกนะน้ำฝน
เนี่ย
แต่มันเป็นผู้หญิง
อืม อืม
มันมันอยู่ดอยอ่ะมันอยู่มันไพ่ไอ้พวกพม่าอะไรนี่มันโอ้มันเก่งชิบเพ่ง
ถึก
มัน ตอนนี้มันใช้กล้องถึงสามตัว
อ๋อใช่มันจะมีกล้องแล้วก็มีไม้มีอะไรนะถูกปะ
นะมันไม่ใช่ไปไหนไอ้ตัวนี้มันตัวละหมื่นห้าของโกโปร
ไอตัวนั้นไอตัวมันมีไอ้นี่เลย
โกโปรมันอยู่คล้องคอปั๊บถ่ายได้ทุกคน
เออ
แฟนก็ถ่ายได้อยู่ในคอเนี่ยเองก็ถ่ายไปหลังเองเองแฟนก็ถ่ายตามปลาไป มันจะอยู่ที่ตัวเองแล้วก็ความความความพูดกันพูดกันคนละครั้งไงแฟนพูดเราก็ไม่ต้องไปพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายตามไปทีนี้เราไปตัดต่อไปเชื่อมกันระหว่างใครพูดก่อนพูดหลังมันจะตัดกันยากไม่เหมือนโทรศัพท์โทรศัพท์เราจะไปปึ้ง
อืม ใช่เป็นกล้องเลย
จะไปตัดในคอมมันจะตัดตัดง่ายแต่ถ้าไปได้กล้องตัวโกโปรมันจะใครใครพูดก่อนพูดหลังเราต้องไปเรียงช้า
อ่า
ช้า